สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ <laughs> แอบหายไป 2-3 วันครับคุณผู้ชมเคลียร์ของนะ ของค้างส่งหลายท่านเลยนะครับ ตั้งแต่จองไว้ตั้งแต่สงกรานต์นะ วันนี้เริ่มเคลียร์หมดแล้วนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ได้สินค้าก็ติดต่อมานะครับเนาะได้ครบหรือไม่ครบอย่างไรก็แจ้งมาได้เลยนะครับ ทางร้านจะรับผิดชอบให้นะครับ อันนี้เป็นมาลายแดงนะครับ มาลายแดงป่าแล้ง รากก็จะถูกตัดมาสั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นไม้กำนะคุณผู้ชม ไม้ที่ขายเป็นมัดรากเขาจะตัดมาสั้นนะครับ แต่ก็ออกดอกหมดแล้ว เป็นมาลายแดงป่าแล้งนะครับ ไม้ก็จะเหี่ยวตามเรื่องตามราวนะคุณผู้ชม ช่วงนี้อย่างที่ว่าอากาศมันร้อนนะครับ 3 มัดนี้ขาย200นะครับ มาลายแดง2มัดอายเลศ1มัดนะครับ ชุดนี้จะเป็นเอื้องกุหลาบแม่เมยนะครับ ออกดอกแล้ว แล้วก็กุหลาบกระเป๋าปิดครับ ออกดอกแล้วเหมือนกันนะ แล้วก็เอื้องสามปอยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสามปอยดงเนาะ ชุดนี้สามมัด200 บาทนะครับ ชุดซ้ายก็สามมัด200 บาท สนใจชุดไหนก็แจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับ ส่วนมาบนโต๊ะก็จะเป็นฟ้ามุ้ยนะครับคุณผู้ชม เป็นฟ้ามุ้ยกอนะครับ เป็นไม้กอหลายต้นอยู่นะครับ ต้นก็ค่อนข้างยาวนะคุณผู้ชม กอยาวๆทรงยาวๆแบบนี้ต้องปลูกติดกับต้นไม้นะครับเนาะมัดต่ำๆหน่อยแล้วก็ให้ยอดเขาตั้งขึ้นข้างบน เดี๋ยวรากเขาก็จะเลื้อยขึ้นไปเองนะครับนี่นะครับ ต้นตั้งสวยอยู่นะข้างบนนะครับ เป็นไม้กอนะครับ ฟ้ามุ้ยวันนี้ ไม้ค่อนข้างเหี่ยวหน่อยนะครับคุณผู้ชมเอาไปรดน้ำดูแลใส่ปุ๋ยต่อเดี๋ยวเขาก็ฟื้นนะครับ ปลูกกล้วยไม้ให้ปลูกช่วงหน้าร้อนนะครับ ปลูกหน้าฝนไม้จะเน่านะครับ เดี๋ยวรดน้ำเขาก็ฟื้นแล้วคุณผู้ชมไม้เก็บมานะครับเนาะมันก็จะเหี่ยวเป็นธรรมดาอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นกอค่อนข้างสวยนะคุณผู้ชม3ต้นแต่ว่าแตกยอดออกมาต้นละ2ต้น2ยอด2ยอดนะครับ เป็นฟ้ามุ้ยฟอร์มกอนะครับ นี่ใบก็จะอีปัดอีเปนิดนึงนะครับนะเพราะว่าช่วงนี้มันร้อนคุณผู้ชมใส่กระสอบมาด้วย รากก็เป็นขดนะครับเยอะเหมือนกัน 0882721656 ฟ้ามุ้ยกอนะครับ มีหลายราคานะคุณผู้ชม700 800จนถึง 1,000 นะครับ ค่อนข้างสวยอยู่ใช้ได้อยู่นะครับต้นนี้ต้นใหญ่นะไม่แตกยอดนะครับ ได้รับสินค้าแล้วมีปัญหาอย่างไรก็แจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับคุณผู้ชม ท่านไหนที่ตกหล่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำการรีบจัดส่งให้นะครับ ช่วงนี้เบาลงไปเยอะแล้ว อันนี้ก็เป็นฟอร์มกอนะครับคุณผู้ชม ก็3ต้นอยู่นะ 4ต้นปะ น่าจะ4ต้นนะครับกอนี้800 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นฟอร์มกอต้นใหญ่คุณผู้ชมนี่ หลายต้นนะ กอนี้น่าจะ7ต้นนะครับ รากก็เป็นโขดเลยจะไปใส่กระถางก็ได้ กระถางก็ต้องเป็นไซส์ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ปลูกช่วงแรกก็แนะนำใส่กาบมะพร้าวด้วยนะครับ หรือจะมัดติดกับต้นไม้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นฟ้ามุยฟอร์มกอป่าแล้งเหมือนกัน อันนี้ก็สวยนะ สวยแบบงอๆ ใช้ได้อยู่นะครับ 0882721656 นะครับ ฟ้ามุยนะครับนี่ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนเนาะ หายไป 2-3 วันก็โทรมาถามว่าหายไปไหน <laughs> แสดงว่าคนติดเยอะเหมือนกัน <laughs> อันนี้เป็นนอบิเล่ไม้ก่อนนะครับ 350 บาท กำลังแตกหน่อแล้วนะคุณผู้ชม อันนี้ 180 บาทนะครับ อันนี้ก็ลำค่อนข้างอ้วนนะครับเนาะ นอบิเล่ นอบิเล่ ไม้บางชุดก็จะเหี่ยวนะครับ ไม้บางชุดก็จะสดหน่อยเนาะคุณผู้ชม แล้วแต่สภาพพื้นที่ป่านะครับ 150 บาทนะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นเอื้องสายเชียงใหม่นะครับ หมดดอกแล้วนะครับคุณผู้ชม แตกหน่อหมดแล้ว นี่นะครับ ดอกแบบนี้นะ มัดละ 150 บาทนะครับ เอาไปปลูกใส่ขอนไม้ก็ได้นะครับ มีแค่3มัดนะครับ มัดละ 150 บาท อันนี้เป็นคลั่งสั้นเก่าแก่แล้วนะคุณผู้ชม เลี้ยงมาตั้งแต่ 4 ปีแล้วปะ 4-5 ปีแล้วนะ สีดอกค่อนข้างเข้มนะครับ นี่อันนี้ ดอกที่ส่งไปก็อาจจะร่วงแล้วนะครับผู้ชม เพราะว่าอายุดอกเขาบานมาหลายวันแล้วครับ แล้วก็แดดร้อนด้วย 500 600 บาทนะครับ อันนี้ 600 บาท ส่วนตะกร้านี้เป็นไม้แบบว่าเศษๆคุณผู้ชม บางที อันไหนที่มันขาด มันหลุดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะดึงออกแล้วก็ ว่าจะปลูกไว้นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีเวลาปลูกก็มาขายถูกๆให้ลูกค้าก็แล้วกัน ก็มีพวกมัจฉานะครับ เอื้องสายเชียงใหม่นะ เอื้องสามปอย นะครับ นี่นะ ค่อนข้างก็ปลูกได้อยู่นะครับ นี่อันนี้เป็นมัจฉาเหลือง เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อออกมาที่ โคนกอนะครับคุณผู้ชมเอาไปปลูกต่อได้เลย ตะกร้านี้100 บาท มีตะกร้าเดียวนะจ๊ะ เอาไปช่วยกันปลูกหน่อยแล้วปลูกไม่หวั่นไม่ไหวแล้ว อันนี้เป็นเอื้องจักจั่นนะครับ ติดขอ 150 บาท มัจฉาเหลืองนะครับ อันนี้ต้นเล็กหน่อยนะครับ มัจฉาเหลืองอันนี้นะ เป็นมัจฉาเหลืองพม่านะครับ ต้นเล็กหน่อย 150 บาท อันนี้เป็นเอื้องเข็มแดงนะครับ เอื้องเข็มแดงติดขอนไม้ 150 บาทครับ ปลูกแล้วฟื้นแล้วพร้อมแขวนแล้วครับคุณผู้ชม ส่วนชุดนี้เป็นเอื้อง กุหลาบแม่เมยนะครับ มาลายแดงนะครับนะกุหลาบแม่เมยนะครับนะสามมัดนะครับ ชุดนี้ 200 บาทคุณผู้ชม เป็นไม้กำนะครับ ก็ตกกำละ 70 บาทประมาณนี้นะครับนะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 0882721656 ส่วนชุดนี้จะเป็นเอื้องสายเบนโซเนียครับคุณผู้ชมเป็นไม้ที่ปลูกเลี้ยงใส่ตะกร้าไว้แล้ว ตะกร้าละ 250 บาทนะครับเนาะเลี้ยงแล้วหน่อกำลังแตกสมบูรณ์เลยคุณผู้ชมใบลำที่ขาวๆนี้นะครับจะออกดอกเนาะ เป็นตะกร้านะครับ พร้อมแขวนได้เลยครับนี่ตัวอย่างดอกเป็นแบบนี้นะครับ ดอกสีขาวนะครับ ข้างในเป็นสีเหลืองแล้วก็มีจุดตาดำสองตาอยู่ข้างใน รากก็ติดขอบกระถางแล้วนะ หมดแล้วนะครับนะอันนี้ เจริญงอกงามก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอาไปแขวนแล้วก็รดน้ำดูแลใส่ปุ๋ยต่อนะครับ รากแน่นมากคุณผู้ชม เกือบ 2 ปีนะครับ เลี้ยงมากว่าจะได้ขนาดนี้คุณผู้ชม เป็นเอื้องสายเบนโซเนียของพม่านะครับ มี4กระถางนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ส่วนนี้เป็นเขาแก่กอใหญ่ครับคุณผู้ชมได้มากอเดียวนะครับ ค่อนข้างสวยอยู่นะ 1,200 บาทนะครับก่อนนี้คุณผู้ชม กอใหญ่นะครับ หลายสิบต้นนะ เดี๋ยวจะออกดอกแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก็จะออกดอกแล้ว สนใจอะไรก็ติดต่อเข้ามานะครับ วิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ